พร้อมแล้วนะครับสำหรับโชว์สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ จากพี่ใหญ่ของเราชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามอ้าวยังยังยังอ้าวขยับเสร็จยัง ขอขยับอีกนิดนึงนะฮะ ไปไหนฮะไปไหน เอาละฮะได้หรือยังฮะโอเคครับ ชั้นสุดท้ายพี่ใหญ่ของเรานะครับ ขอเสียงตบมือดังๆให้ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมาในชุดการแสดงที่มีชื่อว่าอ๊อดแอด
เปอร์แรงแรงเปอร์แรงแรง เปอร์เต้นแรงแรง ไอ้เปอร์เต้นแรงแรง
ยามจะมองจ้องเธอคนใดพูดออกจากใจว่าเธอสวยเกิดมานานมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบังเกิดที่เธอคนเดียวอยากสัมผัสกับเธอกลมเกลียวดีเนี่ยมันเสียหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้ผูกพันรักกันสองคน เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่จะได้โทรไม่มีแฟนแล้วฉันก็แทนเพราะอินสตาแกรมรูปเธอขึ้นโชว์มีเฟซบุ๊กบอกแอบแทงโบพี่ก็จะโทรเห็นหน้าทุกวันมีเฟซทำส่งโมให้ฉันและแอบแชทกันส่วนตัวสองคน จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอยแท้แท้ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย ขี้หูจะมีพี่ก็จะแค่ ขี้ตาเธอแฉพี่ก็ไม่อยู่เฉย แรงสัตว์กัดต่อยพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะแมงวันหรือแมงวีพี่ไม่มีให้มาตอบ ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแป๊บมาเดินปุ๊บปั๊บทำบุญหรือจะได้หนอได้ลงหอกับแม่ก๋วยจั๊บฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลัวน้องอย่ากลัวพี่จะไปรับฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บพี่จะไปรับให้น้องรอแป๊บ จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอยแท้แท้ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย ที่หูเธอมีพี่ก็จะแก้ ที่ตาเธอแฉพี่ก็ไม่อยู่เฉย และสัตว์กัดต่อยพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะแมงวันหรื พี่เคยมีให้มาก่อนสุขใดทุกข์ใดจะเท่าเมื่อเรามีเรามีฉันมีเธอความจริงที่ฉันได้เจอฉันมีเพียงเธอไม่เคยมีใครผู้โกหกคอยสาพาตายมาอยู่กันไหมด้วยกันสองคนถ้าโกหกคอยสาพาตายมาอยู่กันไหมด้วยกันสอง
ขอเสียงตบมือดังๆให้กับพี่ใหญ่ของเรานะ